เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆครับเป็นบ้านเดี่ยว ขนาดพื้นที่ถึง100ตารางวาเลยนะครับ หลังนี้บ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับ มี3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัว จอดรถได้2คันในโรงจอดรถครับบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ หลังนี้ตัวบ้านก็พร้อมอยู่เลยนะครับ กับราคาไม่แพงครับ 3,500,000 บาทเท่านั้น เนื้อที่100ตารางวาเลยนะครับ พิกัดอยู่บางพระนะครับ หมู่บ้านเพชรปิ่นแก้วครับ ใกล้กับวัดเขาบางพระนะครับ หลังนี้บรรยากาศโดยรวมร่มรื่นครับ มีพื้นที่ถึง100ตารางวาครับ จะ ก่อสร้างเพิ่มจัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้ต่อเติมได้อีกหลายอย่างเลยครับ มีพื้นที่ให้ทำประโยชน์ได้อีกเยอะครับ มีบริการเช็คเครดิตพร้อมยื่นกู้ให้ฟรีด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอ กดที่ชื่อคลิปนะครับ ก็ติดต่อกับผู้ขายได้ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูที่ก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ